สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .หก ในส่วนของคลิปนี้นะคะ ครูแต้วจะมาสอนในเรื่องหลักธรรมนำความสุข ซึ่งหลักธรรมที่นักเรียนจะได้เรียน เป็นหลักธรรมของศาสนาพุทธ จะมีหลักธรรมใดบ้าง เราไปเรียนกันเลยค่ะ ศรัทธาสี่ ศรัทธาสี่ก็คือ หลักธรรมที่สอนว่าความเชื่อที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง มีเหตุมีผล ประกอบด้วย หนึ่ง เชื่อว่ากรรมมีอยู่จริง การเชื่อว่ากรรมมีอยู่จริง คือเชื่อว่าเมื่อทำอะไรโดยมีเจตนา คือจงใจทำทั้งที่รู้ ผลนั้นย่อมเป็นกรรม สอง เชื่อว่าผลของกรรมมีจริง เชื่อว่าผลของกรรมมีจริงคือ เชื่อว่ากรรมที่ทำแล้วต้องมีเหตุ มีเหตุต้องมีผล ผลดีเกิดจากกรรมดี ผลชั่วเกิดจากกรรมชั่ว สาม เชื่อว่าสัตว์โลกมีกรรมเป็นของตน คือกรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมเป็นของคนนั้น คนนั้นจะต้องรับผิดชอบต่อวิบากกรรมของตัวเอง สี่ เชื่อพระปัญญาและการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า พระรัตนตรัย พระรัตนตรัยหมายถึง แก้วประเสริฐสามประการ ซึ่งประกอบด้วย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระพุทธ พระพุทธคือพุทธกิจของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งบำเพ็ญพุทธกิจห้าเวลา คือ หนึ่ง ช่วงเช้า ในช่วงเช้าทรงออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ และสนทนาธรรมกับผู้ที่ทรงเล็งเห็นว่าสั่งสอนได้ สอง ช่วงเย็น ทรงตอบปัญหาธรรม และแสดงธรรมแก่เทวดา สาม ในช่วงค่ำ ทรงประทานโอวาทแก่เหล่าภิกษุสงฆ์ สี่ ช่วงเที่ยงคืน ทรงตอบปัญหาธรรม และแสดงธรรมแก่เทวดา ห้า ช่วงใกล้รุ่ง ทรงพิจารณาเลือกบุคคลที่จะเสด็จไปโปรดในตอนเช้า พระธรรม พระธรรมคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงแสดงและทรงบัญญัติไว้ ได้แก่ อริยสัจสี่ อริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ประกอบด้วย หนึ่ง ทุกข์ ทุกข์ก็คือความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ เช่น เป็นปัญหาตอนนี้เราไม่มีความสุข ตอนนี้เราอยากได้สิ่งของสิ่งหนึ่ง สอง สมุทัย สมุทัยคือสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ เช่น อะไรที่เราอยากได้ แล้วเราไม่ได้ เราเริ่มเป็นทุกข์ อยากได้ของเล่น อยากได้นาฬิกา อยากได้ตุ๊กตา เป็นต้น สาม นิโรธ นิโรธคือการดับทุกข์ เรามีวิธีที่จะดับทุกข์ของเราอย่างไร เราจะทำยังไงที่ว่าถ้าเรามีปัญหานี้เราต้องแก้ปัญหาด้วยอะไร เราถึงจะหายทุกข์ สี่ มรรค มรรคคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ต้องปฏิบัติอะไรบ้าง ถึงจะไปสู่นิโรธที่เป็นความดับทุกข์นั้น หลักกรรม หลักกรรมคือ การกระทำโดยเจตนา เจตนาในด้านใดบ้าง หนึ่ง กายกรรม กายกรรมคือการกระทำทางกาย สอง วจีกรรม คือการกระทำทางวาจา การทำร้ายด้วยคำพูด สาม มโนกรรม มโนกรรมคือการกระทำทางจิต คิดไม่ดี คิดปองร้าย คิดอกุศล กรรมดีเราเรียกว่ากุศลกรรม กรรมชั่วเราเรียกว่าอกุศลกรรม พระสงฆ์ พระสงฆ์คือสาวกของพระพุทธเจ้า มีหน้าที่ปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง เป็นผู้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา สอง เรียนรู้พระธรรมแล้วนำมาเผยแพร่ สาม เป็นแบบอย่างให้ผู้อื่นทำตาม สี่ เป็นผู้ประพฤติดี ปฏิบัติชอบ ห้า เป็นแบบอย่างที่ดีทางศีลธรรม ไตรสิกขา ไตรสิกขาหมายถึง หลักปฏิบัติเพื่อการดำเนินชีวิตที่ดีงาม สามประการได้แก่ หนึ่ง ศีล ศีลคือ ฝึกความประพฤติทางกายให้อยู่ในระเบียบวินัย สอง สมาธิ สมาธิคือการฝึกจิตให้เข้มแข็ง มีสติรู้ตัวอยู่เสมอ ปัญญา ปัญญาคือการฝึกปัญญาให้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริง รู้ผิดรู้ถูก โอวาทสาม โอวาทสามเป็นหลักธรรมที่เป็นหัวใจสำคัญทางพระพุทธศาสนา ประกอบด้วย หนึ่ง การไม่ทำความชั่วทั้งปวง การไม่ทำความชั่วทั้งปวง ถือเป็นโอวาทข้อที่หนึ่งของพระพุทธเจ้า ซึ่งสนับสนุนไม่ให้คนทำความชั่ว เว้นจากสิ่งไม่ดีทั้งหลาย สอง การทำความดีให้ถึงพร้อม เป็นโอวาทข้อที่สองของพระพุทธเจ้า เน้นการทำความดีโดยการฝึกปฏิบัติ สาม การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ เป็นโอวาทข้อที่สามของพระพุทธเจ้า นอกจากเราจะไม่ทำชั่วและทำความดีแล้ว เรายังต้องทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ เพื่อจะได้เป็นคนเก่ง เป็นคนดี และมีความสุขไปพร้อมๆกัน เบญจศีล เบญจศีลหรือศีลห้า เป็นธรรมลำดับแรกในการครองตน เพราะเป็นการป้องกันตนเองไม่ให้ทำชั่ว ศีลข้อที่หนึ่ง งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ รวมทั้งการไม่ทำร้ายสัตว์นั้นด้วย ศีลข้อที่สอง งดเว้นจากการลักทรัพย์ รวมถึงการเอาของผู้อื่นมาเป็นของตนเอง ศีลข้อที่สาม งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม และการลวนลามเพศตรงข้าม ศีลข้อที่สี่ งดเว้นจากการพูดเท็จ เจตนาบิดเบือน หรือทำให้ผู้อื่นหลงเชื่อในคำพูดของตัวเอง ศีลข้อที่ห้า งดเว้นจากการดื่มสุรา และการเสพสิ่งเสพติด อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท อบายมุขหก อบายมุขหก คือการครองตนให้เป็นคนดี ไม่พาตัวเองไปสู่ความเสื่อม มีหกประการดังนี้ หนึ่ง ดื่มสุรา เสพสิ่งเสพติด เช่น บุหรี่ เสพยาบ้า หรือการกินเหล้ากินเบียร์ สอง เที่ยวกลางคืน เช่น การเที่ยวผับ ไปร้านคาราโอเกะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ไม่ควรไป โดยเฉพาะเด็กในวัยเรียน สาม เที่ยวดูการละเล่น หมายถึง มีจิตใจตกเป็นทาสของการเที่ยวเล่น จะเห็นการเล่นสำคัญกว่าการเรียน สี่ เล่นการพนัน หมายถึงการเอาเงินหรือสิ่งของไปแลกด้วยการเสี่ยงโชค เช่น เล่นไพ่ ซื้อหวย เล่นพนันฟุตบอล ห้า คบคนชั่วเป็นมิตร คือคนเราเมื่ออยู่ใกล้กับใครก็มีโอกาสจะประพฤติตัวเช่นเดียวกับคนคนนั้น ดังนั้นในการเลือกคบผู้ใดเป็นมิตร ต้องพยายามไม่คบคนชั่ว หก เกียจคร้านการทำงาน เมื่อมีความเกียจคร้านการทำงาน จิตใจเราจะถูกครอบงำด้วยความขี้เกียจ ทำให้เราไม่อยากทำงาน เบื่องาน เราจะมีข้ออ้างอยู่เสมอว่า ยังไม่พร้อม ไม่สบาย เลยยังทำงานไม่ได้ เป็นต้น อกุศลมูลสาม อกุศลมูลสามหมายถึง ต้นเหตุแห่งความชั่ว มีสามอย่างคือ หนึ่ง โลภะ โลภะหมายถึง ความโลภ อยากได้ อยากมี อยากได้สิ่งต่างๆมาเป็นของตัวเอง สอง โทสะ โทสะหมายถึงความโกรธ ความคิดร้ายต่อผู้อื่น เช่น ทำให้คนอื่นได้รับบาดเจ็บ ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน สาม โมหะ โมหะหมายถึง ความหลง ความไม่รู้ ความโง่เขลาเบาปัญญา เบญจธรรม เบญจธรรมคือข้อปฏิบัติ ซึ่งจะทำให้ชีวิตพบแต่ความสุขอย่างแท้จริง มีห้าประการ หนึ่ง มีความเมตตากรุณา คือความรักใคร่ปรารถนาดีอยากเห็นผู้อื่นเป็นสุข สอง มีสัมมาอาชีวะ คือการประกอบอาชีพสุจริต และไม่ใช่อาชีพที่สนับสนุนให้คนทำผิดศีลห้า สาม มีความสำรวมในกาม คือความพอใจในคู่ครองของตน ไม่ล่วงละเมิดคู่ครองผู้อื่น สี่ มีคำสัตย์ คือการมีวาจาที่ซื่อตรง พูดความจริง พูดแต่สิ่งที่ดี พูดแต่สิ่งที่มีประโยชน์ พูดจาไพเราะ พูดจาสุภาพ ห้า มีสติสัมปชัญญะ คือการรู้ตัวอยู่เสมอ ว่าจะกระทำสิ่งใด สิ่งนั้นต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้อง กุศลมูลสาม กุศลมูลสามคือ ต้นเหตุแห่งความดี มีด้วยกันสามประการคือ หนึ่ง อโลภะ อโลภะคือความไม่โลภ ความไม่ได้ ความไม่อยากได้สิ่งของของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง สอง อโทสะ อโทสะคือความไม่โกรธ ไม่คิดร้ายต่อผู้อื่น รู้จักให้อภัย อยู่กับผู้อื่นได้ด้วยความสงบ สาม อโมหะ อโมหะหมายถึง ความไม่หลง ความไม่หลง ก็จะเป็นการคิดแบบมีเหตุผล สามารถแยกแยะได้ว่าสิ่งใดดี สิ่งใดไม่ดี พละสี่ พละสี่คือธรรมอันเป็นพลังสี่ประการ ที่ทำให้ดำเนินชีวิตด้วยความมั่นใจ ไม่ต้องหวาดกลัวต่อภัยต่างๆ ได้แก่ หนึ่ง ปัญญาพละ ปัญญาพละเป็นกำลังปัญญา เช่น มีความรอบรู้ในเรื่องต่างๆ การกระทำสิ่งต่างๆ โดยมีปัญญาเป็นที่ตั้ง สอง วิริยะพละ คือกำลังความเพียร เช่น มีความเพียรพยายามในการทำสิ่งต่างๆ จนประสบผลสำเร็จ สาม อนวัชชพละ คือ กำลังการกระทำที่ไม่มีโทษ หรือ กำลังสุจริต เช่น มีความประพฤติและหน้าที่การงานที่สุจริต สี่ สังคหพละ เป็นกำลังการสงเคราะห์ เช่น การช่วยเหลือเกื้อกูล อยู่ร่วมกับผู้อื่นด้วยความยินดี ประพฤติตนให้เป็นประโยชน์แก่สังคม คารวะหก คารวะหกหมายถึง มีความเคารพและตระหนักในหน้าที่สำคัญที่จะต้องปฏิบัติตนสำคัญหกประการดังนี้ หนึ่ง คารวะในพระพุทธเจ้า คือเคารพในพระคุณอันนี้อยู่ในพระองค์ ได้แก่ ปัญญา ความกรุณา และความบริสุทธิ์ สอง คารวะในพระธรรม คือเคารพในคำสอนของพระพุทธเจ้า สาม คารวะในพระสงฆ์ คือเคารพคุณความดีของพระสงฆ์ รู้จักเลือกปฏิบัติ บำรุงพระสงฆ์ที่ดี เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการสืบทอดพระพุทธศาสนา สี่ คารวะในการศึกษา คือตระหนักในความสำคัญของการศึกษา หมั่นหาความรู้ใส่ตัวเองอยู่เสมอ ห้า คารวะในความไม่ประมาท คือตระหนักในการควบคุมสติของตนเอง ไม่ประมาทเลินเล่อ ไม่เผลอเลอในการปฏิบัติงานทุกอย่าง หก คารวะในการต้อนรับ คือในการต้อนรับไม่ว่าใครก็ตาม เมื่อมาถึงยังบ้านเราต้องต้อนรับด้วยความยินดี การทำแต่ความดี กตัญญูกตเวทีต่อพระมหากษัตริย์ คือจะต้องปฏิบัติตน ให้เป็นพลเมืองที่ดีของชาติ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และอาจนำพระบรมราโชวาท มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ที่นักเรียนได้ยินบ่อยๆ ก็จะเป็นหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่ทำให้ทุกคนเดินทางสายกลาง มีความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดี มีความรู้และมีคุณธรรม มงคลสามสิบแปด มงคลสามสิบแปดหมายถึง ธรรมอันเป็นเหตุทำให้เกิดความสุข ความเจริญ ก้าวหน้าในการดำเนินชีวิต มี สามสิบแปด ประการ โดยในชั้นป หก กำหนดให้เรียน สาม ประการ ดังนี้ หนึ่ง มีวินัย มีวินัยหมายถึง อยู่ในระเบียบ แบบแผน และข้อบังคับ เพื่อให้สังคมเกิดความสงบสุข และมีความเจริญในการดำเนินชีวิต สอง การงาน ไม่มีโทษ หมายถึง งานที่ทำแล้วไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดประเพณี ไม่ผิดศีลธรรม ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น สาม ไม่ประมาทในธรรม หมายถึงการไม่ทำความชั่ว เพราะขาดความระมัดระวัง มีสติรอบคอบอยู่เสมอ และมีจิตใจที่จะทำความดีอยู่ตลอดเวลา สุดท้าย การทำจิตใจของตนเองให้ผ่องใสบริสุทธิ์ ถ้าเราทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ ก็จะเป็นคนมีสุขภาพจิตที่ดี เป็นผู้มีคุณธรรม และดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข ตามหลักของพระพุทธศาสนา ทั้งในด้านการเรียน ด้านการทำงาน การดำเนินชีวิตในด้านต่างๆ ดังนั้นเราทุกคนก็ควรที่จะฝึกบริหารจิตและเจริญปัญญาอยู่เสมอ ทำได้ด้วยวิธีใดบ้าง สวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิ เป็นต้น ในส่วนของวันนี้ ครูแต้วได้สอนหลักธรรมไปแล้วนะคะ การจบหลักธรรม ก็อยากให้นักเรียนเนี่ยปฏิบัติตนตามหลักของพระพุทธศาสนาก็คือการทำตัวเองเนี่ยให้เป็นคนดี ไม่คิดร้ายต่อผู้อื่น แล้วก็ไม่ทำชั่วในสิ่งที่ไม่ควรทำ ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ถ้านักเรียนทำได้ นักเรียนจะเจอกับความสุขในชีวิต ยังไงวันนี้ครูแต้วลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ